อ่านได้บ้างแล้วก็เขียนไม่ได้เลย การศึกษาเราก็แค่ม.3 เนี่ย ตอนนี้รายได้ก็ได้มา 380,000สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อน้องเทพครับ ก่อนหน้านี้ผมเป็นทหารเกณฑ์มาก่อนครับ เป็นทหารเกณฑ์ที่ไม่ได้มีความรู้แล้วก็อ่านได้บ้างแล้วก็เขียนไม่ได้เลยครับ เขียนไม่ได้เลย ก่อนที่จะปลดประจำการเราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนนะพี่ การศึกษาเราก็แค่ม.3 เนี่ย ผมก็เลือกที่จะทำ Droprich เพราะว่าความรู้อะไรแล้วก็ไม่ได้มีนะฮะ แล้วก็เข้ามาเจอระบบ เข้ามาเรียนรู้กับระบบ ถ้าไม่ทำ Droprich น่าจะเป็นอาชีพตัดผมพี่ เพราะว่าก็เคยทำมาบ้าง เป็นโควิดช่วงนั้นก็คือร้านมันไม่ได้เปิดแล้ว ไม่มีทางไป นอกจากทำงานประจำก็ไม่มีอะไรแล้ว คือเราอยากดูแลตัวเองได้ แล้วก็ไม่อยากกลับไปทำงานประจำ ตอนนี้ระยะเวลาในการทำก็ประมาณ 6 เดือนพี่ประมาณ 6 เดือนนะครับ ตอนนี้รายได้ก็ได้มา 380,000ครับ จากทหารเกณฑ์ที่ไม่ได้หนังสือแล้วก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับออนไลน์นะก็เปลี่ยนชีวิตตรงที่ว่าหนึ่งเราได้เรียนรู้ได้อ่านได้เขียนได้นะครับอยากขอบคุณบอสกุมภาที่ให้โอกาสเด็กบ้านนอกคนนี้ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับเราเนี่ยเข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษาก็อยากขอบคุณมากๆครับ ผมไม่รู้ว่าเส้นทางใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่สิ่งที่เรารู้อยู่ก็คือถ้าเราทำแบบเดิมยังอยู่แบบเดิม มันก็อยู่แบบเดิม มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมตัดสินใจเลือกที่จะทำสิ่งใหม่ให้กับตัวเอง